เจมส์ค่ะเหมือนมีกระแสข่าวว่าละครเรายังไม่ on แต่ว่าอีเวนต์รุมแล้วอะค่ะเจมส์
อ๋อ รุมไม่รุมผมเองก็ไม่แน่ใจนะเพราะว่า ผู้จัดการนะผู้ใหญ่เขาก็เป็นคนรับให้แล้วเราก็มีหน้าที่ทำให้เต็มที่ไปครับผมแต่ก็ละครก็ยังไม่ on ก็ดีใจที่คนเขามาชื่นชอบตัวรณพีเยอะๆครับก็ดีใจมากครับ
เห็นอย่างวันนี้ก็สองงานเลยนะคะเจมส์
วันนี้เหรอครับวันนี้ก็มีวันนี้ก็เมื่อกี้ก็ไปถ่ายนิตยสารมาครับผมแล้วนี่ก็มางานสยามเซ็นเตอร์ต่อครับก็
ว่าตัวเองเนื้อหอมขึ้นไหมคะ
ฮอตหรือยัง
ไอ้นะฮะ
เนื้อหอมขึ้นไหมคะตอนนี้
ฮอตหรือยัง
ก็ต้องก็อาจจะมีคนชอบมากขึ้นก็ต้องขอบคุณรณพีต้องขอบคุณตัวละครมากๆเลยครับผมที่ช่วยผมนะ
เป็นไงบ้างเหมือน รัชชานนท์ก็เริ่มไปแล้วเราลุ้นของเราไหมคะ
ลุ้นมากคือลุ้นแบบใจสั่นว่าจะเป็นยังไงแล้วก็คนจะชอบหรือเปล่าก็ต้องลุ้นเพราะมันเป็นตัวสรุปในเรื่องนี้ด้วยฮะ
พองานเยอะขึ้นอย่างนี้เหมือนกับว่ามีข่าวว่าพี่เอแบบอัพค่าตัวเราเยอะขึ้นด้วยแต่ละ
อัพค่าตัวผมเองจริงๆเรื่องนี้ผมไม่ทราบแล้วก็เป็นเรื่องที่ผู้ใหญ่เขาต้องคุยกับลูกค้าว่าเป็นยังไงเพราะมันก็เป็นเรื่อง sensitive เหมือนกันเพราะฉะนั้นเราก็ไม่ได้รับรู้หรอกครับว่าจะเป็นยังไงอะไรยังไงเราก็ทำเต็มที่แล้วก็เต็มที่กับทุกงานสนุกกับมันครับ
มาหลายๆคนบอกว่าแบบเอ้ยค่าตัวเราใกล้ๆกับจะเข้ากับรุ่นพี่ในสังกัดแล้ว
อันนี้ผมไม่ทราบจริงๆครับผมว่าเป็นยังไงแต่เราก็อย่างที่บอกครับก็ผู้ใหญ่เขาก็คงได้ดูแล้วแหละว่ามันเป็นยังไงมันออกถึงต้องตีราคาอะไรเงี้ยผมเองก็ว่าน่าจะเป็นอย่างนั้นนะฮะ
อย่างเรานี่คือเริ่มออกงานอีเวนต์ได้ปกติใช่ไหมคะ
ยังไงครับออกงานอีเวนต์ปกติ
คือ อย่างเจมส์จีเขาแบบไม่ออกอีเวนต์เรานี่ออกได้ปกติเลยใช่ไหมคะ
อย่างที่บอกว่าก็คนที่รับงานของผมก็จะเป็นทางผู้จัดการทางพี่เอทางอะไรอย่างเงี้ยมากกว่าเพราะฉะนั้นผมเองก็มีหน้าที่ทำตามทุกอย่างแล้วก็สนุกกับมันครับผม
หลายคนมองมันคือในช่วงกอบโกยหรือเปล่าคะเจมส์
ช่วงกอบโกยผมว่าก็เป็นช่วงที่ผู้ใหญ่ให้โอกาสเรามากกว่าผู้ใหญ่ให้โอกาสเราทำงานแล้วก็เต็มที่กับมันแล้วก็ คือทำได้เท่าที่เราทำเต็มที่อะทำได้เท่าที่เราทำ
มัน
ใช่ก็
มีข่าวว่าเหมือนตอนเนี้ยพี่เอเขาจับเราให้ขายคู่กับเด็กในสังกัดของพี่เออยู่
เออ
อ๋อเหรอครับ
เหมือนออกอีเวนต์คู่กันอะไรอย่างเงี้ย
เป็นแพ็คคู่อะไรอย่างเงี้ย
ออกงานคู่รู้สึกไงบ้างคะ
ก็ถ้าเกิดอย่างก็รู้สึกดีก็รู้สึกยินดีครับแต่ว่าผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับว่าใคร <laughs> แต่ว่าแต่ก็รู้สึกดีที่พี่เอเขาให้โอกาสเราแล้วก็ดีครับก็มีเพื่อนด้วยครับก็ไปด้วยกันก็ไม่ได้เวลาทำงานก็ทำงานหลายๆคนก็สนุกดีครับผมแต่อันนี้ผมไม่ทราบจริงครับว่าใคร
ที่ผ่านมานี่มีออกกับเด็กพี่เอคนอื่นเยอะหรือยังคะหลายหลายงานอย่างเอ่ย
ไม่มีนะครับที่ผ่านมาก็ส่วนใหญ่ก็งานก็ไปคนเดียวครับผมแล้วก็อาจจะไปกับ ส่วนใหญ่ร่วมงานกับทางพวกจุฑาเทพมากกว่าอย่างตัวเองเรายังไม่ได้ร่วมงานกับเด็กพี่เอท่านอื่นมากนอกจากถ่ายเป็นแบบปกเยอะๆหลายๆคนนี่ครับ
หลายคนบอกว่าตอนนี้เราขึ้นแท่นเป็นแบบว่าใกล้เป็นลูกรักของพี่เอแล้วประมาณเนี้ย
เป็นลูกรักของพี่เอก็ถ้างั้นก็ขอบคุณครับที่พี่เอรักผมขนาดนั้นแต่ว่าผมเชื่อพี่เอรักผมรักทุกคนแหละครับรักทุกคนแล้วก็ให้โอกาสทุกคนแล้วก็ คือพี่เอก็เป็นเหมือนเป็นพี่เป็นพ่อเนาะเป็นน้าเป็น พี่ที่ดีครับเป็นพ่อเป็นแม่เป็นแม่แล้วกัน <laughs> เป็นแม่ที่ดีแล้วก็เป็นคนที่ให้โอกาสแล้วก็สอนทุกคนที่ดีสอนทุกคนได้ดีครับผม
อย่างข่าวก่อนหน้าที่ออกมาเกี่ยวกับพี่เอที่ติดลบ ตรงนี้เรากลัวไหมคะ
กลัวไหมเหรอครับไม่กลัวเพราะผมเชื่อว่าพี่เอเขาก็คือพี่เอเขา พี่เอเขาเป็นคนดีครับเราก็ไม่ได้รู้สึกว่าพี่เอเขา เป็นอย่างนั้นจริงๆอะไรเงี้ยแล้วก็ถ้ามีโอกาสเจอพี่เอก็ให้วันนั้นก็เจอพี่เอก็ให้กำลังใจพี่เอบอกพี่เอสู้ๆนะครับอย่าท้ออะไรอย่างงี้ก็มีให้กำลังใจพี่เอเหมือนกันนะ
ดูเหมือนแค่เราแค่เริ่มเข้าวงการก็เหมือนข่าวเราก็ดังเยอะมากเลยนะคะ
ข่าวผมก็ดังเยอะมาก ก็มีบ้างใช่ไหมครับแต่ก็อย่างที่ผมตอบไปว่าเรื่องไหนจริงเรื่องไหนไม่จริงก็ตอบไปแล้วครับผมแล้วก็ผมเองก็ไม่ได้ซีเรียสเรื่องข่าวมากครับว่าถึงมีก็มีไปครับ
แล้วอย่างข่าวเรื่องลบด้านลบอะไรเงี้ยเรามีวิธีเตรียมต้อนรับหรืออะไรยังไงบ้าง
ก็ฟังแล้วฟังเพราะว่าถ้าเขาติก็คงมีอะไรที่มันไม่ดีจริงๆเราก็ติแล้วก็ฟังแล้วก็นำไปใช้นำไปปรับปรุงตัวเองครับผมแล้วก็เรื่องไหนที่ไม่จริงก็ไม่ต้องซีเรียสแล้วก็ตอบไปตรงๆว่ามันเป็นยังไงอะไรยังไงครับ
โอเค